ไม,ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะแบบได้รับความรักจากคนทั่วโลกได้ขนาดนี้ได้ยังไงคะก็เลย Honestly <laughs> oh, Thank you for สวัสดีครับท่านผู้ชมต้องยินดีกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์อีกรอบแล้วสำหรับยอดวิวของ MVL ลิซ่าและลิซ่าโซโล่ของเธอล่าสุดยอดวิวแตะอยู่ที่100ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไปเพียงแค่2วันกับ1ชั่วโมงเท่านั้นโดยสามารถโค่นรุ่นพี่ค่าย YG อย่างไซกำหนังตล์นะฮะในเพลง gentlemen ของเขาที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้8ปีโดยสามารถทํายอดร้อยล้านวิวในเวลา2วันกับ8ชั่วโมงครับด้ได้ว่าน้องลิซ่าเฉือนชนะไป7ชั่วโมงเท่านั้นโดยสถิติเนี้ยทำให้ Lisa ใลิซ่าแบล็คพิงค์กลายเป็นศิ ที่มียอดถึง100ล้านวิวเร็วที่สุดในโลกครับไม่ใช่ระดับเคป๊อปแล้วนะ ระดับโลกแงนนี้นอกจากนี้ก็ยังมีสื่อสำนักหนึ่งนะเขาออกมาพูดถึงน้องลิซ่าว่าสาหรับสายตาคนไทยเนี่ยน้องลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลธรรมดาแล้วเราไปดูบทความนี้กันครับเริ่มต้นเขาก็บอกมาว่าน้องลิซ่าเนี่ยมีป้ายอยู่เต็มบิลบอร์ดทั่วโลกรวมถึงวิดีโอการเต้นต่างๆของเธอและผู้คนก็คาดหวังเป็นอย่างสูงว่าอัลบั้มของเธอเนี่ยต้องออกมาปังมากแน่ๆลิซ่าเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของวงแบล็คพิงค์นะที่ไม่ได้มีเชื้อสายเกาหลีซึ่งเป็นการจุดประกายให้ชาวไทยจํานวนมากเด็กไทยจํานวนมากเนี่ยรู้สึกมีความหวังรู้สึกมีกําลังใจรู้สึ ภูมิใจที่มีคนไทยคนนึงไประดับโลกขนาดนี้โดยเฉพาะวันที่น้องลิซ่าปล่อยอัลบั้มลลิซ่าออกมาลิซ่านั้นถูกวางให้มีการปล่อยโซโล่เป็นคนที่3ของวงแบล็คพิงค์โดยเธอเคยกล่าวไว้ว่าเธอจะใส่ความเป็นไทยให้ความรู้สึกเป็นไทยในอัลบั้มลลิซ่าด้วยหลังจากที่ทีเซอร์นะครับไม่ใช่มิวสิกวิดีโอเนี่ยถูกปล่อยออกมาเท่านั้นภายในวันเดียวก็มียอดวิวถึง13ล้านวิวในขณะที่ตัวอัลบั้มของเธอก็สามารถขายได้ถึง800,000ครั้ง8 0 0 0 0อัลบัม้มต้องบอกว่าหาย,ยากมากสำหรับคนไทยสสัักกกกคนนนนทีี่จะะลลลาาายยเเปป็็ตรดบโข้ ดาราดังระดับโลกขนาดนี้โดยก่อนหน้านี้เรื่องราวของวง b l a c k พิงกนั้นก็เคยถูกเผยแพร่ใน n e t f l i x มาก่อนแล้วกับ b l a c k พิงก์ไลฟ์อัพเดอะสโดยเขาเกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าลลิสามโนบาลเนี่ยเกิดในจังหวัดบุรีรัมย์ทางภาคอีสานของประเทศไทย แต่ครอบครัวของเธอได้ย้ายเข้ามากรุงเทพแล้วก็โตขึ้นที่นั่นตอนนี้ศิลปินวัย24คนนี้กลายเป็นแรปเปอร์นักร้องแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกข,ของวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีดิพนแล้วก็ชื่อเสียงมากที่สุดในโลกรวมถึงยังเป็นตัวแทนของแบรนด์สินค้าต่างๆอีกมากมายนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับเซเลบระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเซเลน่าโกเมสัวลิป้าและเลดี้กาการิซ่าน,นั้นสามารถผ่านเข้ารอบในการออเดชั่นของ YG Entertainment ในปี2010ได้และในปีถัดมาเธอก็บินไปเกาหลียังเป็นทางการเพื่อร่วมเป็นหนเ็ึ หลังจากฝึกอยู่ประมาณ5ปีเธอก็ได้มีโอกาสเปิดตัวในฐานะศิลปินวงแบ็คพิงคในปี2016 อุตสาหกรรมเคป๊อปนั้นเป็นที่นิยมอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการติดเทรนในทวิตเตอร์ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น้อยคนนักที่จะไปเติบโตในอุตสาหกรรมเคป๊อปตอนนี้หลายคนก็เลยมองว่าน้องลิซ่านี่แหละน่าจะเป็นต้นแบบให้พวกเขาสามารถทําตามได้สามารถไปเป็นศิลปินเคป๊อปได้โดยเขาก็ได้มีการไปสัมภาษณ์เด็กๆด,ด้วยนะว่าแบบเออน้องลิซ่านี่แหละคือตัวแทนที่ทําให้เขารู้สึกภูมิใจมากแล้วก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นศิลปินเคป๊อปจากก่อนหน้านี้ที่่่่่่่เเเเขขาาาาาาคอออนนน้้งไมมมัใจกกกๆแต็ชืวถิิดร มากเพียงพอให้เวลากลับมาแล้วก็ทํางานอย่างหนักสักวันหนึ่งเราอาจจะประสบความสําเร็จเหมือนน้องลิซ่าก็ได้ถึงแม้ว่ามันจะเรียกว่าอุตสาหกรรมเคป๊อปแต่มันก็ไม่ได้สงวนสิทธิ์ให้คนเกาหลีเท่านั้นคนชาติอื่นก็สามารถเข้าไปร่วมได้แล้วการที่ได้เห็นน้องลิซ่าเนี่ยเริ่มต้นจากเรียกได้ว่าศูนย์จนมาถึงจุดนี้ได้มันเป็นแรงบันดาลใจมากม แล้วเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ไปอยู่ในจุดเดียวกับน้องลิซ่าก็เป็นได้ในอนาคตนอกจากนี้เขาก็ยังเขียนถึงสถานการณ์ในประเทศไทยอีกด้วยว่าการเมืองเนี่ยค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ก็มีการเหมือนเรียกร้องให้ดาราศิลปินบางส่วนเนี่ยออกมาคอเอาอุตสาหกรรมเพลงของเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเคร่งเครียดกับเรื่องการเมืองไม่อยากให้ศิลปินไปยุ่งเกี่ยวนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะทําให้น้องลิซ่าไม่สามารถออกมาพูดถึงเรื่องการเมืองได้นั่นเองครับอ,อันนี้ก็เป็นบทความดีๆนะฮะ